นี่นะครับ ผมพามาดูนะครับ น้ำยาเร่งรากตัวเทพนะครับ ผม หัวเชื้อนะครับ ผมสี่คูณสี่นะครับ เป็น อาหารธาตุรองนะครับ ผม แล้วก็ธาตุอาหารเสริมเนาะนะครับ ผมเป็นหัวเชื้อนะครับ ก็ผลิตและวิจัย โดยบริษัทเราเองนะครับ ผม อ่า ผมพามาดูนะครับ อันนี้ด้านหลังเป็นสวนผักหวานป่านะครับ แต่ว่าอยากให้ดู เอ่อ ตัวหนึ่งนะครับ ผมเป็นไม้ล้อมนะครับ ที่ผมเพิ่งเอามาลงนะครับ ไซส์นี้สูงประมาณน่าจะประมาณสักเจ็ดแปดเมตรได้ครับผมนะครับ นะครับผม เราขุดนะครับ ย้ายมานะครับ เป็นไม้ต้นหูกระจงนะครับผม หูกระจงนะครับ ใบมาช่วงแรกๆที่มาปลูกประมาณ อ่าสัปดาห์แรกนะครับ คือแบบใบแห้งเหี่ยวเลยนะครับ ผม แห้งเหี่ยวเลย ดูสังเกตนะครับ นะครับ แห้งเหี่ยวเลยนะครับ ผม นะครับ นี่ครับ แห้งเหี่ยวเลย แล้วพอเราลดตัว เนี่ยครับ น้ำยาเร่งรากนะครับ ไปนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ผม พอเราลดไปสักพักเนี่ยนะครับ ผ่านไปประมาณสัก เอ่อสักสามสี่วันนะครับ พอสามสิบวันนะครับ เหมือนเอ่อตัวชุด ชุดยอดใหม่นะครับ เริ่มแตกตาใหม่นะครับ ผม นะครับ ชุดยอดใหม่แตกตาใหม่นะครับ ผมก็คือขึ้นทั้งหมดเลยนะครับ ตอนแรกจากเหมือนเหมือนต้นจะตายนะคือแบบ ใบ เหมือนต้นยืนต้นจะตายนะครับ ผม นะครับ ต้องบอกว่าต้นไม่เล็กนะครับ ผม ต้นใหญ่มากนะครับ ผมเนี่ยครับไซส์นะครับ คือมีมีโอกาสเสี่ยงสูงมากครับที่จะตายนะครับ ผม ถ้าไม่ได้เจอไอตัวน้ำยาเร่งรากตัวนี้เข้าไปก็ ผมว่าน่าจะแย่เหมือนกันนะครับ ผมก็ เหมือน ผมเอามาทดลองนะครับ ผมชุดเนี้ยครับ สองต้นก็หมื่นกว่าบาทนะครับ ผมไซส์เนี่ยผม ไซส์ใหญ่นะครับ ใหญ่มากนะครับ ผม ต้นใหญ่มาก ตอนนี้ผมต้องรดน้ำนะครับรดน้ำนะครับรดน้ำอยู่ตลอดเลยครับ ทั้งวันเลยครับ แล้วก็ อัดตัว น้ำยาเร่งรากไปนะครับ ตัวหัวเชื้อไปนะครับ ผมก็ แต่ต้นนี้จะออกใหม่มานะครับ นะครับผมฮึบแหม หลังจากที่ลดไปนะครับ ผม ยอดชุดใหม่ครับออกมาแล้วครับเต็มนะครับ จากตอนแรกครับเห็นไหมครับ ใบ แห้งเหี่ยวจะตายนะครับ ผม ดูนะครับผม สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับ ก็เข้าไปดูที่ Lazada Shopee กันได้นะครับ ผม นะครับสำหรับ มือใหม่เนาะมือใหม่ที่ปลูกต้นไม้ก็ลองลองดูนะครับ ผมว่าตัวนี้ช่วยได้จริงๆนะผมว่า ต้องต้องบอกว่าคือทางผมส่วนผมเองผมก็ใช้นะครับ ตอนนี้คือเราเราปลูกผักหวานป่าอยู่สี่ไร่ไงเราก็ใช้ตัวนี้ในการตอนกิ่งนะครับ แล้วก็ใช้ในการขยายพันธุ์นะครับ ก็เลย กล้าการันตีได้ว่า สินค้าเราดีจริงนะครับผมสินค้าเราดีจริงนะครับ ก็ ฝากด้วยนะครับ ผมใครสนใจสั่งซื้อก็ไปดูใน Lazada Shopee นะครับ หรือว่าทักเข้ามาในเพจสวนจันคูนกันได้นะผมผักหวานป่าสวนจันคูนนะครับผม อ่า นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพามาดู ต้นไม้ที่ผมใช้ในการรดเนาะนะครับก็จะมีที่จะแถบนี้นะครับผมก็จะมีโซนหน้าบ้านนะครับก็ ต้องบอกว่า เราใช้ตัวนี้กันเลยนะครับ ตัวนี้ก็ จะซ่อนกันไว้ตรงนี้นะครับผม <laughs> รดเสร็จแล้วก็จะซ่อนกันไว้ตรงนี้ครับต้นไม้ก็ ผมว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคเลยเพราะว่าบ้านบ้านมันมันกลางแดดเลยไงนะครับนะครับแดดแบบ แดดจ้าเลยนะครับผมโดนแดดเต็มๆนะครับทั้งวันนะครับผม อ่ะฝากอีกอันนึงครับค่ายเพลงนะครับผมค่ายเพลงสำหรับใคร อ่ามีลูกหลานเนาะนะครับมีลูกหลานที่ที่เสียงดีๆหน่อยก็ถ้าเบื่อสนใจสมัครก็ ก็ส่งออดิชั่นมามาที่เพจผักหวานป่าสวนจันคูณก็ได้นะครับผมก็เพลงตอนนี้ก็จะออกก็จะเป็นเพลงนะครับกระซำกระดำนะครับเพลงก่อนหน้านี้ออกไปแล้วก็จะเป็นเพลง อ่า เพลงอะไรนะ อกหักตั้งแต่ยังบ่ได้คบกันนะครับก็ฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยครับทั้งค่ายเพลงแล้วก็ตัวสินค้านะครับผมก็ ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ